สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาฝึกนะคะ วิธีการลากเส้นนะคะลายโอ้ดอกไม้ วันนี้ก็เราก็ตั้งชื่อดอกไม้ประกายเพชรนะคะ สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ มีหลายชั้นนะคะ เรามาทำความเข้าใจทีละชั้นก่อนนะคะ ชั้นสีเหลืองนะคะ สีเหลืองตรงนี้นะคะ ลายนี้นะคะ ก็จะเป็นข้างในเป็นสีส้ม ก็จะเป็นลายปิดนะคะ แล้วก็ล้อมรอบด้วยลายวงกลม ส่วนสีแดงต่อไปก็เป็นลายปิดนะคะ และต่อไปก็จะเป็นลายปิดและลายมุม และนี่ก็เป็นปิดกับมุม เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะคะ <coughs> อันแรกสีส้มข้างในนะคะ ก็จะเป็นการลากส่วนของเส้นตรง ลายปิดเอกลักษณ์คือผ่านเส้นผ่านศูนย์กลางแบบนี้นะคะ เอาเป็นสีส้มเหมือนเขาแล้วกันนะคะ ผ่านครึ่ง แล้วก็ไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ หมุนไปหมุนให้ครบนะคะ อาจจะใช้เวลานิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆปรับไปนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ต่อไปก็จะเป็นเส้นข้างนอกสีเหลืองเนาะ สีเหลืองนะคะ แล้วก็อย่างที่เคยบอกค่ะ เริ่มจุดใดจุดหนึ่งได้เลยค่ะ แล้วก็ดูว่าเราจะเอาความกว้างเท่าไหร่ เอาประมาณนี้แล้วกันนะคะ เราชอบประมาณนี้หรือประมาณนี้ ใหญ่ไปก็ประมาณนี้แล้วกันค่ะ สีเหลืองนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นลายวงกลม แล้วก็สามารถใช้ความรู้เรื่องลายวงกลมได้ แล้วก็จุดแรกค่ะ เหมือนอย่างที่ฝึกวางนะคะ วางเส้นว่าจะเอาความหนาขนาดไหน ก็สามารถใช้จุดเริ่มต้นได้นะคะ คงไม่ค่อยสบายนะ เสียงแหบ ต้องขออภัยด้วยนะ อาจจะอัดคลิปได้ไม่เต็มที่นะ โอเคค่ะ สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ แต่นี้มาดูสีแดง <coughs> โทษค่ะ <coughs> ตรงนี้ก็จะเป็นลายปิดนะคะ ลายปิดก็คือครึ่งหนึ่งนะคะ นะคะครึ่งหนึ่ง แล้วก็ไปควายไปเรื่อยๆนะ ไป โอเคครบค่ะ นี่นะคะครึ่งหนึ่งนะ แล้วก็ไปเรื่อยๆนะ ครบทุกจุดทั้งเส้นนะ ประมาณนี้นะคะ ทำให้ครบนะคะต่อไปมาดูลายนี้บ้างลายนี้ก็เหมือนเดิมค่ะข้างในจะเป็นลายปิดข้างนอกเป็นลายหมุนลายปิดเหมือนเดิมค่ะ ครึ่งหนึ่งนะคะ จะเป็นครึ่งหนึ่ง อ่ะครึ่ง ครึ่งเสร็จก็ไปเรื่อยๆนะคะ หมุนเลยค่ะทีนี้ โอเคค่ะทุกคนเห็นไหมคะสวยงามแล้ว ต่อจากนั้นค่ะข้างนอกเห็นไหมคะอีกชั้นหนึ่ง ก็จะทำเป็นลายมุมค่ะ ลายมุมขอเป็นสี ลายมุมนะ นะ ปักขึ้นมานะคะ จำได้ไหมคะ สีเขียวแล้วกันนะคะ ขึ้นมา โอเคค่ะ นะคะทำให้ครบเลยนะคะ ส่วน จุดใหญ่ๆก็จะเหมือนกันนะคะก็คือตรงนี้นะคะ จะเป็นลายปิดนะลองทบทวนอีกครั้งหนึ่งลายปิดปักขึ้นนะคะมาตรงนี้นะคะ ขอเปลี่ยนเป็นสี ฟ้าละกันนะคะมาตรงนี้ปุ๊บก็เอาจุดนี้ ไปนะ ลายปิด ลายปิดคือ หมุนไปทั้งหมดนะคะ โอเค ต่อไปนะคะเราเก็บก็เป็นลายมุมลายมุมคือเส้นนี้นะเฉพาะเส้นนี้ เอาสีอะไรดีโอ้ขอเป็นสีเดี๋ยวลาก่อนนะนะลายมุม ใช้เป็นสี เอ่อ แดงแล้วกันค่ะโอเคนี่นะ คือคือตรงนี้นะคะแล้วก็ปักตรงนี้นะแล้วก็มาเรื่อยๆ โอเคค่ะ ทีนี้ตรงนี้แหละค่ะ เราสามารถเก็บรายละเอียดได้นะคะ อีกมุมหนึ่งนะคะ เราก็ลากลงมา เพื่อความสวยงามนะคะ เราสามารถเก็บรายละเอียดมุมแบบนี้ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เก็บได้เลยนะคะ เพื่อความสวยงามนะ ประมาณนี้นะคะ ทำให้ครบทั้งหมดทุกดอกก็จะได้เป็นลายแบบนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ เอามาทำให้เต็มไหมคะ ทุกคน เอามาทำให้เต็มไหมคะ จะได้หรือเปล่าไม่รู้นะคะ ลองดูค่ะ หมุน สี่สิบห้าองศา โอเค ค่ะ เอ ไอ ก็ดีแบบนี้นะ ช่วยให้เราทำงานได้เร็วขึ้นนะคะ แต่เราก็ต้องมีทักษะกระบวนการคิดตรวจสอบด้วยตัวเราเองนะคะ อาจจะไม่ใช่ เอ ไอ สร้างให้เราแล้วก็สร้างของเรานะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้ก็สวยอีกแบบนะคะ ลองนำไปทำดูนะคะ ขอบคุณค่ะ